ข้อดีของการลาออกมาเลี้ยงลูกนะครับสำหรับคุณผู้หญิงหลายคนนะครับที่มีคำถามมาว่าจะลาออกมาเลี้ยงลูกดีไหมจะตัดสินใจยังไงนะครับโดยเฉพาะบ้านที่มีความพร้อมนะครับสามีมีความเป็น leader แล้วก็รักครอบครัวแล้วก็สามารถ support รายจ่ายทั้งหมดในบ้านได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้ภรรยามา support ตรงนี้นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าการออกมาเลี้ยงลูกสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับข้อที่1นะครับช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับการติดตั้ง mindset หรือการเลี้ยงดูครับคือ0ถึง10 ขวบนะครับหรือประมาณว่าก่อนที่เด็กจะเริ่มเข้าสู่วุฒิภาวะของความเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือวัยรุ่นนะครับวุฒิภาวะตรงนี้ก็วัดตรงที่ว่าถ้าผู้ชายก็เริ่มมีลูกกระเดือกนะครับหรือถ้าผู้หญิงก็เริ่มมาประจำเดือนครับซึ่งถ้าเราสังเกตว่าเวลาลูกเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเราจะสื่อสารกับลูกได้ลำบากนะครับเพราะนั้นช่วง0ถึง10เนี่ยเป็นช่วงที่เด็กกำลังเปิดจิตใต้สำนึกแล้วก็พ่อแม่เนี่ยสามารถดูแลหรือติดตั้ง mindset หรือลอกเลียนแบบทางพฤติกรรมนะครับหลักการก็คือว่าเด็กเนี่ยในช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดเนี่ยเด็กจะลอกเลียนแบบผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ใกล้ที่สุดในชีวิตของเขานะครับแล้วหลายคนบางครั้งครับคุณแม่คุณพ่อเนี่ยจบด็อกเตอร์หรือจบหมอหรือเป็นนักธุรกิจจบต่างประเทศนะครับแต่ว่าเอาเวลาที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือให้ลูกเนี่ยไปอยู่กับพี่เลี้ยงครับบางคนฐานะรวยนะครับที่บ้านมีเป็นร้อยล้านแต่ว่าอยู่กับพี่เลี้ยงชาวต่างชาตินะครับหรือไม่ก็อยู่กับพี่เลี้ยงที่แบบว่าการศึกษาที่ไม่สูงมากเท่าไหร่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กเนี่ยจะลอกเลียนแบบพฤติกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบหรือการพัฒนาตัวเองอะไรต่างๆก็จะลอกเลียนแบบคนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับหรือบางคนที่เอาลูกไปส่งเนสเซอรี่เนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้รับความรักความอุ่นเต็มที่ครับเพราะว่าเนสเซอรี่เนี่ยคนที่ดูแลก็ต้องดูแลเด็ก1ต่อ5หรือ1ต่อ10นะครับเพราะนั้นก็จะกลายเป็นปมได้นะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญนะครับช่วงเวลาที่สำคัญและชี้เป็นชี้ตายว่าเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาจะกลายเป็นคนแบบไหนก็0ถึง10 ขวบเพราะนั้นสามีสามารถ support ได้นะครับดีที่สุดคือภรรยามาอยู่ใกล้ๆลูกมาดูแลลูกมาปรับ mindset ให้ลูกมาแสดงความเป็นผู้นำให้ลูกแล้วก็ลูกก็จะลอกเลียนแบบพฤติกรรมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอลูกเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเราจะกลับมาทำงานอีกครั้งเราจะหาธุรกิจหรือรายได้เสริมอีกครั้งก็จะไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าพ่อแม่บางคนนะครับพอพลาดช่วงเวลาเนี้ยพอวันหนึ่งอ่ะพอลูกเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเราออกมาอยากจะเลี้ยงลูกมันก็ไม่ทันแล้วแล้วกลายเป็นว่าความต่างระหว่างพ่อแม่กับลูกก็จะเริ่มต่างกันมากยิ่งขึ้นเพราะว่าช่วงที่สำคัญที่สุดคือ0ถึง10เราไม่อยู่ใกล้แล้วก็พอเข้ามาเราจะตีสนิทเขาก็ไม่สนิทกับเราแล้วเพราะว่าชุด mindset หรือชุดความคิดต่างกันมากๆเลยครับข้อที่2ครับคือสามารถมีพลังงานนะครับในการดูแลลูกแล้วก็สามีแล้วก็ดูแลบ้านนะครับคือหลักการก็คือว่าคนที่ทำงานนะครับอย่างเช่นสามีทำงานเขาเป็น masculine นะครับเพราะนั้นเวลา masculine เนี่ยพอเวลาเลิกงานเนี่ยเขาก็ต้องการ feminine energy ในการมาเยียวยารักษาหรือมาเติมพลังงานให้นะครับแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งครับภรรยาก็ออกไปทำงานสามีก็ออกไปทำงานนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือภรรยาก็จะเข้าสู่โหมด masculine สามีก็สู่โหมด masculine พอกลับถึงบ้านเนี่ยก็จะไม่มีใครดูแลใครนะครับก็จะเกิดอาการเหมือนกับว่าสามีก็ออกไป ปาร์ตี้สังสรรค์ข้างนอกหรือไปหาผู้หญิงข้างนอก ส่วนภรรยาก็จะเหมือนไม่สนใจอยากพักผ่อนอยาก relax นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางครั้งเนี่ยพอไม่มีใครที่มาเติมพลังงานให้เนี่ยทุกคนก็จะไปหาพลังงานอย่างอื่นมาทดแทนอย่างเช่น ลูกก็จะไปติดเกมนะครับสามีก็จะไปติดเหล้าติดอะไร ภรรยาก็จะไปติดช้อปปิ้งซีรีส์อะไรก็ตาม เพราะนั้นในบ้านมันจะจำเป็นจะต้องมีคนที่เข้าสู่โหมด feminine คือโหมดเยียวยาโหมดรักษาโหมดการเติมพลังงานให้กับทุกคนในบ้านนะครับซึ่งโหมด feminine เนี่ยจะตรงข้ามกับการทำงานนะครับโหมด feminine คือการอยู่บ้านทำสวยดูแลบ้านดูแลตัวเองดูแลหุ่นดูแลอะไรก็ตามนะครับซึ่งพลังงานในการดูแลครอบครัวจำเป็นต้องใช้ที่มันสูงมากๆเลยครับเพราะนั้นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถ้าจะต้องทำงานด้วยดูแลครอบครัวด้วยเนี่ยก็จะเป็นไปไม่ได้ครับแล้วนั้นดีสุดก็คือว่าให้ผู้หญิงอยู่บ้านมีเงินเดือนให้เขาใช้สบายๆนะครับให้เขาสามารถเหมือนว่าอยากจะใช้จ่ายอะไรอยากจะมีอิสระในการตัดสินใจอะไรเพื่อบ้านเพื่อครอบครัวก็สามีควร support ตรงนี้นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสามีได้เติมเต็มพลังงานลูกๆก็ได้รับบรรยากาศที่ดีนะครับก็จะทำให้บ้านเนี่ยอบอวลไปด้วยความสุขนะครับข้อที่3นะครับจะได้มีเวลาในการพัฒนาตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายหรือจิตใจนะครับคือหลายคนนะครับพอเริ่มต้นเลี้ยงลูกเนี่ยแล้วก็ไม่ได้พัฒนาทักษะนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะ soft skill หรือทักษะทางจิตวิทยาต่างๆครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราไม่เข้าใจตรงนี้ปัญหามันก็จะบานปลายนะครับอย่างเช่นมีแม่คนหนึ่งนะครับที่เขาลาออกมาแล้วก็มาเป็นแม่บ้านแล้วก็เข้ามาเรียนโค้ชครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือก่อนที่เข้ามาเรียนเนี่ยในบ้านก็จะมีแบบภาวะเหมือนซึมเศร้าลูกก็สมาธิสั้นแล้วก็สามีก็ป่วยเป็นโรคต่างๆครับแต่พอเขาเข้ามาเรียนหลักสูตร Train the Coach นะครับในเวลา1ปีทุกอย่างก็ดีขึ้นสามีก็ได้เลื่อนตำแหน่งภรรยาก็มีความสุขมากขึ้นแล้วก็ลูกๆก็กลายเป็นเด็กที่แบบฉลาดเป็นเด็กดีเด่นของโรงเรียนเลยนะครับเพราะนั้นจึงจำเป็นนะครับที่คุณภรรยาที่ออกมาดูแลลูกจะต้องมีเวลาให้ตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นเวลาในการดูแลร่างกายตัวเองเวลาในการพัฒนาตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจด้านจิตวิทยาเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกเราจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่าช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดคือ0 ถึง 10แต่ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะปล่อยช่วงเวลาสำคัญออกไปแล้วก็ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการที่เราเลี้ยงลูกเนี่ยเราสามารถลดการสร้างปมให้กับลูกได้เราสามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกได้ด้วยวิธีการสื่อสารที่ไม่ได้ยากอะไรเลยและบางครั้งเราอาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาทีหลังหรือประหยัดค่าใช้จ่ายแบบโรงเรียนที่ราคาสูงมากๆแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกเราสามารถใส่ความคิดใส่ความรู้สึกดีๆใส่ความเชื่อมั่นในตัวเองให้ลูกได้นะครับเพราะนั้นใครที่มีภาวะที่ว่าเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ไม่มี mindset ในการใช้ชีวิตนะครับไม่เข้าใจในเรื่องจิตใต้สำนึกนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้เข้าลองมาศึกษาดูนะครับในเพจ Coach Adinan ครับในเพจเนี่ยก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์การจัดการปัญหานะครับการแก้ไขปัญหานะครับใครสนใจนะครับก็มีวิธีการจัดการหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นการ private coaching เพื่อจัดการอารมณ์ที่มันเร่งด่วนหรือการเรียน Train the Coach เพื่อการมีทักษะการโค้ชเพื่อสามารถเอาทักษะเนี้ยไปใช้กับคนในบ้านครับใครสนใจ ก็ติดต่อเข้ามานะครับขอให้คุณแม่ทุกคนนะครับใช้เวลาที่มีค่าที่สุดนะครับคือ0ถึง10นะครับอยู่กับลูกให้มากที่สุดแล้วก็ดูแลลูกนะครับแล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ว่าหลังจากนั้นการเลี้ยงลูกก็จะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากลำบากอะไรเลยนะครับผมขอเป็นกำลังใจตรงนี้นะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ